ตรงตักหมายสูงครับก็วันในก็เดียวไล่เฮ็ดเมนูมาฝากปันได้ก็ขอเทียงเยาค่ะเนาะอ่อนตั้งสุดก็เขาก็มาโคมีกี้มันเหมือนเก่าเองเก่าค่ะได้ก็เขาแล้วก็มาใส่ผงขมิ้นลงกว่าอีดอ่อนค่ะได้ก็แล้วก็ขึ้นเอามวนเฮาซอยวันนั้นก็ใส่ลงกว่าค่ะได้ก็เขาโคไว้ต่างๆมันแล้วก็ขึ้นเอาน้ำปลาใส่ลงกว่าค่ะได้ก็เขาแล้วก็มีซีอิ๊วขาวแหค่ะได้ก็แล้วก็แทงอันหนึงก็ที่เป็นซอสหอยค่ะได้ก็เขาใส่เครื่องมันจุ่งแล้วก็ขึ้นมาโคไว้ต่างๆมันค่ะเนาะหมูมันห้ามสุกมาแล้วก็ขึ้นเอาถั่วยาวอันเฮาซอยไว้นั่นก็ใส่ลงกว่าค่ะได้ก็เขาอ๋อค่ะตอนตามเมนูมื้อในก็ที่เป็นถั่วยาวอุบเนื้อหมูนี่ค่ะได้ก็เขาแล้วก็ใส่น้ำลงกว่าอีดอ่อนค่ะแล้วก็อูบไว้ต่างๆมันค่ะเนาะพอมันสุกมาเยาก็สุดท้ายเขาก็เอาผักกี้อันเขาซอยไว้นั่นก็ใส่ลงกว่าค่ะได้ก็เขาใส่ผักกี้ก็หอมปีใจหวานอร่อยค่ะได้ก็สังชื่อว่าได้ก็ขอยามเฮ็ดกินในก็อย่าลืมปั่นตั้งคันถึงกันพองค่ะเนาะอร่อยห้ามอร่อยนี่ค่ะอ๋อค่ะยินจมขอบใจอย่างนำค่ะก็ดังเสียงใบสงค่ะ